เดี๋ยวเราไปหาซื้อเต้าหู้พวงนะครับเขาเรียกเต้าหู้พวง นี่นะครับอันนี้เขาเรียกเต้าหู้พวงนะ อันนี้พวงละยี่สิบห้าบาท พวงหนึ่งน่าจะพอหม้อหนึ่ง สองสี่หกสี่ยี่หกยี่แปดสามสิบสามสองสามสิบสี่เม็ดนะครับ
เท่าไหร่นะ
ยี่สิบห้าบาท
เอาจ่ายตังค์ดิ
เดี๋ยวเราต้มไข่กันเลยนะครับผมใส่ตอนที่เพิ่งใส่น้ำนี่แหละนะเราก็ใส่ไข่ไปเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็เปิดไฟนะครับเร่งให้น้ำเดือดนะครับแล้วถึงค่อยจับเวลาหลังจากน้ำเดือดประมาณสัก แปดถึงสิบ นาทีนะแต่จริงๆแล้วจะบอกว่าเราต้มประมาณสัก แปด นาทีก็พอละนะครับ อ่าก็จะมีไข่บางฟองที่แตกนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจับเวลา ห้า นาทีพอนะครับเพราะว่าหลังจากต้มเสร็จแล้วเนี่ยยังไม่ต้องเอาไข่ออกหรอกครับนะครับเดี๋ยวเราก็แช่ไว้ในน้ำร้อนนี่แหละมันก็จะสุกเพิ่มขึ้นนะเป็นการประหยัดแก๊สด้วย ตอนนี้จับเวลามาครบ ห้า นาทีแล้วนะครับปิดแก๊สเลยนะครับเดี๋ยวเราจะแช่ไข่ไว้ในน้ำเนี่ยแช่ไว้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยตักออกเดี๋ยวไข่มันก็จะสุกขึ้นนะครับมันก็จะสุกมากขึ้นเองเดี๋ยวเราจะแช่ไข่ไว้ในน้ำร้อนเนี้ยสิบนาทีถึงสิบห้านาทีก็ได้นะแล้วเดี๋ยวค่อยตักขึ้นมาปอกเปลือกกัน ก็เดี๋ยวเอาไข่มาแช่น้ำเย็นไว้นะครับเดี๋ยวจะได้ปอกง่ายหน่อย ตอนนี้นะครับก็เย็นดีแล้วเราก็ปอกเปลือกเลย เวลาเราทำไข่พะโล้ แนะนำว่าให้ใช้ไข่เก่านะถ้าไข่ใหม่มันจะแกะยากเพราะว่าไข่มันจะติดที่เปลือกเพราะนั้นถ้าเราเจอไข่ใหม่ก็เอาไปตากแดดสักหนึ่งวันนะครับตากแดดเปรี้ยงๆนี่แหละนะครับ มันก็จะทำให้เราแกะง่ายขึ้นไข่ที่ปอกเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราใส่ซีอิ๊วดำนะครับคลุกซีอิ๊วดำหน่อยสักสามช้อนนะครับ
Okay.
คลุกเลยครับคลุกเลยคลุกให้ทั่วเลยนะครับ โอเคเรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเตรียมเครื่องพะโล้กันเลยนะครับหมูสามชั้นนะครับเราหั่นเป็นชิ้นประมาณนี้ครับนะเป็นชิ้นประมาณนี้แล้วเราก็ใส่ซีอิ๊วดำคลุกไปเลยนะครับ ผมใส่ไปสามช้อน คลุกเลย สวยงามสวยงามโอเค ต่อไปเตรียมเครื่องพะโล้นะครับสูตรนี้นะครับเป็นสูตรของผมเลยนะอร่อยมากๆเราใส่เก๋ากี้ไปก่อน หรือที่เรียกชื่อเป็นภาษาไฮโซหน่อยก็คือโกจิเบอรี่นั่นเองนะครับแล้วก็ใส่ข่ากับขิงอย่างละหัวทุบพอแตก ใส่ไปเลยครับ ป๊วยกั๊กอบเชยนะครับใส่เข้าไปอันนี้ขาดไม่ได้นี่รากผักชีตำทุบพอแตกนะครับกระเทียมทุบพอแตกเหมือนกันใส่ไป มัดเลยครับอันนี้มัดหลวมๆแนะนำว่าอย่ามัดแน่นนะครับเพราะมัดแน่นเดี๋ยวมันจะไม่มีการกระจายตัวเครื่องเทศเราอันนี้มัดหลวมๆพอครับมัดหลวมๆนี่เจอชายแล้วเห็นไหมชายมันก็มัดอีกรอบนึงยังไงก็ไม่หลุดนะครับ เรียบร้อยไปต้มพะโล้กันดีกว่า ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะครับเดี๋ยวเบาแก๊สลงนิดนึงผมใส่เครื่องพะโล้ลงไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะต้มเครื่องพะโล้ประมาณครึ่งชั่วโมงก่อนนะครับเพื่อให้กลิ่นเครื่องเทศต่างๆออกมาก่อนนะต่อไปเดี๋ยวเรามาปรุงเลยนะครับน้ำพะโล้จะออกหวานอยู่แล้วนะก็ใส่น้ำตาลทรายเข้าไป ตามด้วยผงพะโล้นะครับ เกลือ นะครับใส่ลงไป ผงปรุงรสนะครับ เพิ่มความเข้มข้นด้วยซีอิ๊วดำนะครับ คนส่วนผสมให้ละลายก่อนนะครับ สำหรับซีอิ๊วดำเดี๋ยวเรามาเพิ่มทีหลังได้นะครับถ้าเกิดสมมุติว่าสียังไม่เข้มพอจะเห็นว่านี้สียังไม่เข้มนะครับแต่เดี๋ยวเราต้องใส่หมูสามชั้นกับไข่ลงไปก่อนนะครับเพราะว่าวัตถุดิบสองตัวนั้นเนี่ยเราคลุกกับซีอิ๊วดำด้วยเนาะหลังจากนั้นถึงค่อยมาดูว่าน้ำเข้มข้นพอหรือยังนะครับเดี๋ยวเราละลายเครื่องปรุงให้เดือดก่อนนะครับตอนนี้เครื่องปรุงละลายดีแล้วนะครับผมก็ใส่หมูสามชั้นลงไปเลยนะครับ ใส่ไปเลย ตามด้วยไข่นะครับไข่ต้มค่อยๆระวังกระเด็น แล้วก็เต้าหู้ทอดนะครับหรือเต้าหู้พวงนั่นเองใส่ไปเลย จากนั้นนะครับเดี๋ยวเรารอให้น้ำเดือดสักนิดนึงก่อนนะ ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะครับเดี๋ยวผมเบาแก๊สเลยนะแล้วก็ให้มันค่อยๆแบบปุดๆนะแล้วเดี๋ยวเราจะเคี่ยวอย่างเงี้ยประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับก็ตักขายลูกค้าได้เลย ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะครับเดี๋ยวผมเบาแก๊สนิดนึงนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะนำเครื่องพะโล้ออกนะพวกเครื่องเทศตรงนี้ออก แล้วเราก็จะเคี่ยวแบบนี้นะครับสักพักหนึ่งประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็นำไปขายลูกค้าได้เลยครับ พะโล้เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับง่ายๆแบบนี้เลยนะแล้วสูตรนี้ต้องบอกว่ารสชาติกลมกล่อมมากๆอร่อยมากๆเลยเดี๋ยวชิมก่อนนะครับสำหรับหมูสามชั้นนะเวลาที่เราต้มเนี่ยเราต้มสักประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วเราขายเนี่ยเนื้อหมูยังอาจจะเหนียวอยู่เทคนิคก็คือพักไว้ถ้าสมมุติว่าพะโล้เนี่ยจะให้กินอร่อยนะต้มวันนี้กินพรุ่งนี้อร่อยนะครับเพราะหมูมันจะยุ่ยกำลังดีนะครับหรือเราอาจจะใช้เวลาเคี่ยวนานนิดนึงใช้ไฟอ่อนๆเดี๋ยวขอชิมก่อนเลยแล้วกัน อืม หมูไม่มีเหนียวเลย อร่อยกำลังดีก็ สำหรับเทคนิคนะครับที่อยากจะฝากไว้ก็คือสำหรับใครที่ได้ไข่ใหม่มาก็นำไปตากแดดนะครับสักประมาณหนึ่งวันเนี่ยตากแดดเปรี้ยงๆนี่แหละนะครับทำให้ปอกง่ายขึ้นนะครับเวลาที่เขาต้มพะโล้เนี่ยเขาก็จะใช้ไข่เก่านะไข่เก่าแกะง่ายปอกง่ายเนาะแล้วก็เวลาต้มเนี่ยต้มหม้อนึงเนี่ยสักสามแผงสี่แผงต้มเลยครับต้มเยอะๆเลยมันขายได้ประมาณสองวันไข่พะโล้เนี่ยยิ่งต้มนานยิ่งอร่อยเทคนิคในการประหยัดต้นทุนนะครับก็คือเวลาต้มไข่ช่วงแรกเนี่ยเห็นไหมผมต้มแค่ประมาณ ห้าถึงแปด นาทีพอปิดแก๊สเลยครับแล้วก็ทิ้งไข่ไว้ในน้ำร้อนอย่างนั้นแหละมันจะสุกขึ้นเรื่อยๆเราไม่ต้องเสียเวลาต้มจนแบบสิบนาทีไข่สุกแน่นอนแล้วถึงค่อยปิดแก๊สเปลืองแก๊สอันนี้ช่วยประหยัดได้แล้วก็ต้มทีละหม้อใหญ่ๆขายได้สองวันนะครับอร่อยแล้วก็ประหยัดด้วยประหยัดกว่าการที่ต้มทุกวันวันละหม้อเปลืองแก๊สเปลืองเวลาด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูต้นทุนกันผมจะคำนวณให้ดูนะว่าพะโล้หม้อนี้ต้นทุนเท่าไหร่แล้วเราจะขายเท่าไหร่นะครับเวลาเราแพ็คเราก็แพ็คแบบนี้มันก็ทำให้ดูดีขึ้นนะครับ ไปไปดูต้นทุนกันดีกว่านะครับ ท้ายคลิปนี้เรามาคำนวณต้นทุนของไข่พะโล้ร้านข้าวราดแกงกันหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะคำนวณให้ดูสองตารางนะครับในกรณีที่ใส่แบบเป็นถ้วยพลาสติกนะครับที่มีฝาปิดกับอีกแบบนึงตักใส่ถุงขายเหมือนกับร้านข้าวราดแกงทั่วไปนะครับมาดูแบบแรกนะครับที่ใส่ถ้วยเนี่ยถ้วยที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นถ้วยขนาดห้าร้อยมิลลิลิตรนะครับราคาที่ซื้อมาวันนี้สิบห้าใบเนี่ยเจ็ดสิบแปดบาทนะครับแล้วก็ในตารางคำนวณต้นทุนเนี้ยผมจะใช้ไข่สองแผงนะครับแล้วก็ใช้เต้าหู้พวงเนี่ยสี่พวงคือง่ายๆเนี่ยไข่แผงนึงผมใช้เต้าหู้พวงสองพวงนะครับแล้วก็หมูสามชั้นประมาณโลครึ่งก็หลังจากที่คำนวณมาแล้วนะครับหม้อนี้ต้นทุนอยู่ที่แปดร้อยสามสิบเอ็ดบาทถ้าผมขายเป็นชุดใส่ถ้วยนะครับในหนึ่งถ้วยเนี่ยจะมีไข่สองฟองหมูสองชิ้นเต้าหู้สองชิ้นก็จะได้ประมาณสามสิบถ้วยนะครับต้นทุนต่อถ้วยอยู่ที่ยี่สิบเจ็ดบาทเจ็ดสิบสองสตางค์เดี๋ยวดูราคาขายนะสมมติว่าผมต้องการให้ต้นทุนอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาขายราคาที่เหมาะสมต่อการขายจะอยู่ที่ห้าสิบห้าบาทสี่สิบห้าสตางค์สมมุติผมขายถ้วยหนึ่งนะห้าสิบบาทเราก็จะได้กำไรประมาณยี่สิบสองบาทยี่สิบแปดสตางค์ต่อไปมาดูในส่วนของถ้าแบบใส่ถุงล่ะเอ่อเนื่องจากถุงต้นทุนต่ำนะผมจับไปรวมอยู่ใน สิบเปอร์เซ็นต์ ค่าอื่นๆนะครับเวลาเราตักใส่ถุงผมจะใส่ไข่สองฟองหมูชิ้นเดียวแล้วก็เต้าหู้สองชิ้นนะครับหมูนะครับผมก็จะใช้แค่โลเดียวเพราะเราใส่ปริมาณหนูที่ลดลงนะเวลาตักถุงขายนะครับถ้าต้องการให้ต้นทุนอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาขายราคาที่เหมาะสมต่อการขายจะอยู่ที่ สามสิบแปดบาทสี่สิบเก้าสตางค์สมมุติผมตักถุงละสี่สิบบาทก็จะได้กำไร ยี่สิบบาทเจ็ดสิบหกสตางค์ส่วนใหญ่ก็จะขายประมาณถุงละสามสิบบาทนะครับก็จะได้กำไรต่อถุงอยู่ที่ประมาณสิบบาทเจ็ดสิบหกสตางค์สำหรับเมนูนี้นะครับไข่พะโล้สูตรนี้บอกเลยนะครับว่ารสชาติกลมกล่อมหอมอร่อยมากๆนะครับลองนำไปประยุกต์ใช้ดูนะแล้วก็ปริมาณไข่ปริมาณเต้าหู้สามารถเพิ่มได้ตามความต้องการของเราเลยนะครับก็ถ้าเกิดสมมุติว่าทำเยอะกว่านี้นะครับก็คูณจำนวนปริมาณที่ต้องการใช้เลยนะเช่นถ้าเกิดสมมุติเราอยากจะทำเยอะกว่านี้เป็นไข่สักสี่แผงอ่ะสมมุติปริมาณน้ำและส่วนเครื่องปรุงต่างๆนี้คุณต้องเพิ่มเป็นสองเท่าจากตารางนี้นะครับแล้วก็เวลาทำไข่พะโล้เราก็จะใช้เป็นไข่เก่านะมันจะได้แกะง่ายนะครับแล้วก็ถ้าได้ไข่ใหม่มาก็นำไปตากแดดสักประมาณหนึ่งวันนะครับไข่ก็จะแกะง่ายขึ้นก็ลองนำกลับไปทำดูนะครับสำหรับวิธีนี้นะครับแต่สูตรนี้อร่อยจริงๆ